MU-X Active ปี 2023 นะครับ ดาวเริ่มต้น 99,000 บาทนะครับ ผ่อนเพียง 16,444 บาท ฝากระโปรงคาร์บอนทรง V ผ้า F1 นะครับ ของ AB Carbon นะครับ by AY Racing นะครับ เงาเงาช่ำๆกันเลยนะครับ นี่ดูครับ สวยงามนะครับ ด้านหน้าเราก็ใส่สตัดปรับเกลียวโหลดนะครับ 1.5 นิ้วนะครับ สปริง Profender นะครับ ที่เราใช้จัดทรง 2 นิ้วนะครับ มาโดยเฉพาะของ m ิ X เลย สวัสดีครับ เอกอีซูซุป้ายแดงโปรแรงทุกคันนะครับ วันนี้เราจะพามาชมเจ้า m ิ X Active นะครับ ปี 2023 นะครับ โปรแต่งของเรานะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับ ผ่อนเพียง 16,444 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่คันนี้นะครับคุณลูกค้าได้ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ อันไหนที่เราจัดโปรให้และอันไหนที่ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า m ิ X Active นะครับ ดาว 99,000 บาทนะครับ มีอะไรบ้างนะครับในโปรโมชั่นนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็หนึ่งก็คือฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ นี่เป็นทรง V นะครับผ้า F1 นะครับของ AB Carbon นะครับ by AY Racing นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราก็ใส่สตัดปรับเกลียวนะครับ โหลดนะครับ 1.5 นิ้วนะครับ ขนาดล้อก็ขอบ 18 นะครับ ยางเป็น 265 60 18 นะครับ นี่ TE ยอดแดงนะครับ น็อตล้อดุมล้อนะครับ คันนี้เป็นสีดำนะครับ ฝาครอบเบรกเป็นสีแดงนะครับ นี่สามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าอันนี้ก็คือ แร็ปหลังคาดำให้ด้วยนะครับ เป็นดำเงานะครับ นี่ดูเลยครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็ล้อก็ขนาด 18 นะครับ เป็น 265 60 18 นะครับ นี่ข้างหลังเราจัดทรงโหลดลงมา 2 นิ้วนะครับ โดยเปลี่ยนสปริงของ Profender นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าสปริงตัวไหนนะครับไปอันนี้ครับที่เป็นสีแดงนะครับก็คือสปริง Profender นะครับ ที่เราใช้จัดทรง 2 นิ้วนะครับ มาโดยเฉพาะของ m ิ X เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ส่วนด้านหลังใน m ิ X Active ตัวนี้นะครับ ก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ มากับรถเลยนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็แรปสปอยเลอร์ด้านท้ายเป็นสีดำให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเข้าหลังคานะครับ เป็นดำทั้งหมดเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับ เดี๋ยวเรามาชมภายใน m ิ X Active นะครับที่เราจัดโปรให้คุณลูกค้านะครับ ดาว 99,000 บาทนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็เป็นจอเพดานหรือจอกลางนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ ต่อมาก็เปลี่ยนเครื่องเล่นเป็นระบบ Android นะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มช่องชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับ 2 ช่องนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังชันนะครับ ก็สามารถที่จะควบคุมเครื่องเล่นของเราได้เลยนะครับนี่อันนี้ก็มีระบบ ลงทางลาดชันนะครับ การลื่นไถลนะครับ เบรกไฟฟ้าออโต้โฮนะครับนี่ใน m ิ X Active นะครับ แต่คันนี้นะครับคุณลูกค้าได้เพิ่มเติมกระจกมองข้างพับไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นะครับ แล้วก็ที่วางแขนเป็น piano black นะครับ ทั้ง 4 อันเลยนะครับ อันนี้คุณลูกค้าเพิ่มตังค์นะครับ ลูกค้าอยากได้เราก็จัดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเบาะหนังกันต่อนะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือกสีแล้วก็สามารถที่จะกำหนดว่าเราจะเอาเบาะหนังสีดำด้ายแดง หรือสีแบบคันนี้เลยก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ อ่ะอันนี้นะครับเราก็ทำเบาะหนังให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็บุแผงประตูด้วยนะครับ คุณลูกค้าสามารถที่จะเลือกสีได้นะครับ ว่าอยากได้เบาะหนังสีอะไรนะครับ แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราชมกันเลยนะครับ เมื่อกี้เราก็พาคุณลูกค้าไปชมรอบคันและภายในนะครับใน m ิ X Active นะครับที่เราจัดโปรโมชั่นไว้ที่ดาว 99,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราขอย้ำอีกทีนึงนะครับ ดาว 99,000 บาทนะครับ มีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยก็ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับนี่เป็นผ้า F1 นะครับล้อแม็กขอบ 18 สามารถเลือกลายได้นะครับน็อตล้อ ดุมล้อ ฝาครอบเบรกก็สามารถเลือกลายได้นะครับ ข้างหน้าเราใส่สตัดปรับเกลียวโหลด 1.5 นิ้วให้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เราใส่สปริง Profender นะครับโหลด 2 นิ้วนะครับ ส่วนแรปหลังคานี้เราก็มีให้นะครับ เบาะหนังภายในก็สามารถเลือกสีได้นะครับ จอ Android เปลี่ยนให้เป็น 9 นิ้วนะครับ และเพิ่มจอเพดานให้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้เอกอีซูซุป้ายแดงโปรแรงทุกคันนะครับ ก็ขอฝากไว้ในช่องทาง YouTube และ Facebook TikTok ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ